สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวทันชนวนงามเหลือนะครับและชวนเพื่อรู้ทันข่าวสารการเตือนภัยรูปแบบต่างๆนะครับเพื่อนๆครับวันนี้เนี่ยในรายการสถานีประชาชนตอน 14:05 น.นะครับ ซึ่งผมก็เป็นผู้ดำเนินรายการเองได้คุยถึงเรื่องของกรณี สหกรณ์ออมทรัพย์ พนักงาน ของบริษัทการบินไทยนี่นะจำกัด ปรากฏว่ามีผู้ร้องครับเขาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไม ทางสมาชิกสหกรณ์ที่เป็นระดับผู้บริหารถึงมีการลงนามกันเพื่อที่ไปซื้อที่ดินอยู่ที่บริเวณกิ่งแก้ว นะฮะ ในราคาที่ดินรวมถึงสิ่งปลูกสร้างเนี่ย100 กว่าล้านบาทนะครับอาจจะประมาณสัก150 ล้านบาทนี่นะฮะ ประเด็นนี้เนี่ยคือบรรดาสมาชิกหรือผู้ร้องเนี่ยเขาต้องการที่จะเห็นนะเห็นหลักฐานนะพยายามทวงถามไปแล้วทั้งที่ผู้ตรวจสอบ นะฮะเขาทวงถามไปแต่เขาอ้างว่าไม่ได้เห็น นะ นอกเหนือจากประเด็นนี้แล้วนะฮะคือการซื้อเรื่องของที่ดินและก็สิ่งปลูกสร้างเนี่ยถูกตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไม ไม่เช่าที่ นะเช่าพื้นที่ของบริษัทแม่ล่ะ ทั้งที่สภาพเศรษฐกิจก็เป็นแบบนี้ นะครับสถานะของบริษัทก็ อาจจะทราบดีนะฮะว่าเป็นอย่างไรทำไมถึงไม่เช่าที่ นะครับและก็อยู่ในพื้นที่ที่ สมาชิกเนี่ยเดินทาง ได้สะดวกเช่นถ้าเกิดว่าเขาไปทำงาน นะฮะหลังจากที่เสร็จภารกิจแล้วก็สามารถเข้าสหกรณ์ได้เลยแต่ไปตั้งอยู่ที่บริเวณกิ่งแก้ว นะครับ ถัดมาคือก็มี เรื่องของ เงินปันผลนะทุกทีจะต้องได้เดือนกุมภาพันธ์ นะครับแต่ว่าผ่านมาจนถึงพฤษภาคมก็ยังไม่ได้ มีข่าวว่าวันพรุ่งนี้ก็คือ1มิถุนายนอาจจะได้ก็ได้เพราะว่ามีการประชุมไปเมื่อวานนี้แล้ว นะครับ นี่คือประเด็นที่2นะ ประเด็นที่3นะฮะ นอกจากเรื่องการปันผล นะครับก็คือเรื่องของการประชุมออนไลน์ บรรดาสมาชิกเขาเรียกร้องว่าอยากให้เปิดประชุมกันแบบออนไซต์ไม่อยากให้มีการประชุมแบบออนไลน์ นะครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าพอประชุมออนไลน์เนี่ย เวลาเขาจะใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการถาม ปรากฏว่าคือถ้าเกิดว่าใช้ระบบซูมเนี่ยมันก็จะมีคนบังคับใช่ไหมฮะ ซึ่งอาจจะถูกปิดกั้นถ้าเกิดว่ามีคนจะถามนะ แล้วก็การลงมติที่ผ่านมาเนี่ยในการเลือกประธานเนี่ย บรรดาสมาชิกหรือผู้ร้องเขาก็อ้างว่า ไม่สะดวก บางคนไม่มีแท็บเล็ตนะสมาร์ทโฟน นะครับ เทคโนโลยีก็ไม่ค่อยเก่งเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นผู้สูงวัยกันเนื่องจากว่าสหกรณ์แห่งนี้นะเปิดมานานแล้ว40 ปีนะฮะ ถือว่าเป็นสหกรณ์ชั้นเยี่ยมเลย นะครับ ถัดมาคือมีประเด็นเรื่องของ ฌาปนกิจฮะ <coughs> ทำไมต้องเกี่ยวโยงกัน นะครับปรากฏว่า สมาชิกเนี่ยมีการตรวจสอบพบว่าคน ที่อยู่ใน ซึ่งว่าเป็นสมาชิกเนี่ยนะ เขามีการแจ้ง เรื่องของการตายปลอม ใช้ใบมรณะปลอมเพื่อที่จะไปเอาเงิน ค่าฌาปนกิจเรื่องนี้คือมีการร้องไปที่กองปราบแล้ว นะครับก็รอความคืบหน้า สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือว่าบรรดาสมาชิกที่มาร้องในวันนี้นะฮะเขาต้องการ ว่าตกลงแล้วเนี่ยประเด็นหลักๆ2ประเด็นนะถ้าเกิดเป็นเรื่องออนไลน์ ประเด็นที่2คือเรื่องของที่ดินเนี่ยช่วย ตรวจสอบมาโดยเร็วได้ไหม ชี้ถูกชี้ผิดมาเลยเขาจะได้เดินต่อไปว่าจะไปร้องศาลปกครองนี้หรือเปล่า แต่นี่คือว่าไปร้องมาแล้วก็ยังนิ่งอยู่นะเขาว่าอย่างนั้น นะครับเดี๋ยวเราคงจะมีการติดตามเรื่องนี้กันต่อไปแล้วกันนะฮะ